อะไรเหรอจ๊ะ มีเรื่องไม่ดีเหรอชุน
ครับ ไอ้สุรัตน์
มันทำไมอ่ะ
มันมาขอหุ้นเพิ่มแต่คุณมาตีไม่ยอม
นี่คุณมาตีอีกแล้วเหรอ ทำไมเขาชอบเจ้ากี้เจ้าการกับพี่อำนาจนักนะ ฉันชักเป็นห่วงพี่อำนาจซะแล้วสิ พอถึงชั้นเชิงน่ะ ทางนู้นเขาเป็นต่อพี่อำนาจอยู่หลายเท่านัก
หรือว่าจะต้องไปหาคุณคำรณ
ทำไมเดี๋ยวบ่ากว่าแรงน่ะ เราจัดการกันเองตามภาษาของเราจะดีกว่า นอกจากจะหาทางไม่ได้แล้ว เราถึงไปหาเขา แต่ฉันไม่ชอบเป็นหนี้บุญคุณใครนักหรอก เพราะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องจ่ายค่าบุญคุณไปไม่น้อยทีเดียว
แล้วคุณคีรี
เสียดายนะ ฉันไม่มีลูกสาวอีกสักคน ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันจะเป็นแม่สื่อให้ ขอคุณคีรีมาเป็นลูกเขย ฉันชอบเขานักเหรอ
คุณคีรีเขาไม่มองลูกสาวของคนอย่างไอ้ชุนหรอก และถ้าคุณหนูจะให้ผมพูด นอกจากเจ้านายแล้วก็ไม่มีใครดีเท่าคุณคีรี
เรื่องพี่อำนาจเนี่ย เขาไม่ได้มาปรึกษาคุณแม่เลยนะจ๊ะ ชุนไปสืบทราบมาเองใช่ไหม
คุณอำนาจเขาไม่บอกคุณนายหรอก ระยะหลังเนี่ยเขาเลี้ยงเด็กเอาไว้มาก คงคิดว่ามีมือดีๆเอาไว้คุ้มครองได้
นี่แหละนะ เพราะเราไม่มีคุณพ่อคอยคุ้มครอง ชุนเองก็แก่มากแล้ว ฉันจะให้ไปทำงานอย่างเดิม คงไม่ไหว
อ๋อคุณหนูท่านตื่นหรือยังคะ
ยัง
รู้สึกหมู่นี้ท่านเพลียหลับได้นานๆนะคะ
ดีแล้ว
เห็นคุณหมอที่มาตรวจบอกว่าระวังโรคแทรกนะคะเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนๆหนาวๆ
พี่อำนาจเหรอคะ น้องจะขอปรึกษาอะไรหน่อยนะคะ อย่าพูดที่บ้านเลยค่ะ น้องจะไปหาที่ออฟฟิศ
ไอ้เงินเพิ่มมันได้เพิ่มอยู่แล้วเพราะว่าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กำไรเรามากแล้วมันก็ได้เพิ่ม แต่นี่มันโลภมากมันขอพี่อีกสองแห่ง พี่ก็ต้องจ่ายอีกสองเท่าทุกๆเดือนนะพี่ก็เลยบอกว่าอย่างนี้พี่ทนไม่ได้แล้ว
อืมจริงๆแล้วพี่อำนาจจะให้ไหวไหมล่ะคะ
ไอ้การลงทุนแรกๆมันต้องใช้เงินสูง ถึงแม้ว่าพี่จะกู้ธนาคารได้ก็จริงแต่พี่ส่งดอกเบี้ยไม่ไหว ถ้าพี่ยอมมันมันก็ได้ใจอีก
เราจะขอต่อรองกับเขาอีกสักหน่อยไม่ได้เหรอคะ บอกเขาว่าถ้าเราได้กำไรเมื่อไหร่เนี่ยเราจะยอมจ่ายให้เขาตามที่เขาต้องการ
ถ้าพี่ทำอย่างนั้น เขาก็ตกเป็นเบี้ยล่างมัน ตอนนี้ไอ้สุรัตน์มันไม่มีอะไรแล้ว มันไม่มีเงินเงินมันเฟื่อมันก็เลยไปเอาที่คนอื่นอย่างคำแหงเนี่ยเขาไม่ยอมมันหรอก
แต่เสือคำแหงนะเขาพวกมากกว่าเรานะคะเขาก็แข็งข้อได้
แต่มาลาตีเนี่ยเขาเข้าทั้งผู้ใหญ่หลายๆคนนะ ไอ้เรื่องนั้นนะพี่ไม่ค่อยเป็นห่วงหรอก เออน้อง แต่เรื่องคอกม้าล่ะ สองสามปีเนี่ยมันไม่ค่อยได้กำไรเลย แล้วน้องคิดจะผสมพันธุ์ม้าขายเนี่ยมันจะดีเหรอ
ก็ทำให้ข้อมันอยู่ได้นะคะ พี่อำนาจก็รู้ว่าเรื่องโต๊ะเถื่อนนะน้องก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่เท่าที่อนุญาตให้ชุนเขาทำเนี่ยก็เพื่อเลี้ยงเด็กๆเอาไว้ให้อยู่ได้เท่านั้นเอง น้องกะว่าจะย้ายคอกม้าออกไปเพราะว่าตอนนี้ที่กลางใจเมืองมาเริ่มแออัดขึ้นทุกวันแล้ว อะไรที่เสี่ยงน้องก็ไม่ค่อยชอบ
อืม เออ เอางี้แล้วกันนะ พี่เห็นใจน้องนะ น้องเป็นผู้หญิง ทำอะไรก็ได้ไม่มากนักบารมีน้องก็ไม่เท่าคุณพ่อ ถ้าพี่จะซื้อคอกม้าต่อจากน้องล่ะ หรือว่า แลกกับที่ดินที่คุณพ่อให้พี่ดีไหม
แต่คุณพ่อบอกให้แบ่งกันนี่คะ
พี่รู้ว่าให้แบ่งกัน แต่น้องเป็นผู้หญิงตัวคนเดียวจะทนเหนื่อยไปทำไมล่ะจ๊ะ และตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ชุนทำหมด ชุนแก่แล้วนะชุนทำอะไรได้ไม่มากหรอก แล้วคอกม้าคุณพ่อตอนนี้แย่แล้วนะพี่เสียดาย
เรื่องคอกม้าเนี่ย คุณมาลาตีเป็นคนออกความคิดเห็นหรือเปล่าคะ
เรื่องนี้เขาไม่เกี่ยวข้องเลยหรอก พี่รู้นะว่าน้องไม่ชอบเขา ที่พี่พูดเดี๋ยวเพราะว่าพี่หวังดีนะจ๊ะ
แต่น้องว่าพี่อำนาจจัดการเรื่องนายสุรัตน์ให้เรียบร้อยซะก่อนดีกว่านะคะ น้องเป็นห่วงพี่มากกว่าพี่เป็นห่วงเรื่องคอกม้า เรื่องคอกม้าถึงเราจะกำไรไม่มากมายนะแต่เราก็พออยู่ได้นะคะ แต่สำหรับเรื่องนายสุรัตน์เนี่ยมันเรื่องของนักเลงอะไรที่เลี่ยงได้ก็เลี่ยงซะเถอะค่ะ คุณพ่อท่านไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยเพราะท่านรู้จักประนีประนอม เงินบางส่วนถ้าเราต้องยอมเสียน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่เอาไว้เนี่ย ก็ยอมเสียไปเถอะค่ะ
น้องพูดอย่างเป็นแม่พี่อย่างนั้นเนี่ย น้อง น้องไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะจ๊ะ พี่อยู่วงการนี้มานานพอสมควรแล้วนะ พี่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร มันไม่กล้ามายุ่งกับพี่หรอก
คงไม่ใช่เมียพี่อำนาจนะคะที่ทำให้พี่อำนาจคิดอย่างเนี้ย น้องว่าคุณมลตีนงกเกินไป อยากจะได้อย่างเดียวไม่ยอมเสียสักบ้าง ประยง จะไปทำงานแล้วเหรอ
ค่ะ
ถ้าคุณมาลาตีมานะบอกว่าให้มาหาฉันที่บ้านด้วยฉันมีธุระสำคัญ
ค่ะคุณมา
เอาอีกแล้ว ทำเป็นเจ้าใหญ่ในโตอีกแล้ว น่าเบื่อจริงเชียว
ทุกลมหายใจ ที่ยังเก็บไว้